เอาหวัดดี เอฟ ซี ทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาดู วันนี้จะมา ดูทำเลขเด่นให้ดูนะ ว่าบนอันไหนล่างไหน อันนี้ ก็ก่อนอื่นเลยคำเตือนก่อนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันใดๆที่ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ผม จับแยกชุดบนกับชุดล่างแล้วล่ะอยู่ในนี้ชุดบนก็คือตัวนี้ ชุดล่างก็ชุดนี้แต่ว่าผมเลือกให้เนี่ยไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะแต่เราก็ต้องไป ตัดสินใจเอาเองนะว่าเราชอบตัวไหน แต่ผมชอบชุดเลขเก้านี่กับ นี่ ชุดข้างบนก็เลขเน้นเน้นเน้นเลขเจ็ดนะชุดนี้ กับชุดตารางเนี่ยมันคนละอันกันนะ นี่ชุดตารางเนี่ย ชุดตารางเนี่ยมันยังไม่แยกว่าบนล่างไงตัวเนี้ย ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ แต่ชุดนี้ผมแยกบนล่างให้เรียบร้อยแล้ว ก็ เดี๋ยวดู เลขเด่นดูก่อนก็ได้ เนี่ย เลขเด่นของแต่ละงวดก็คิดออกมาหมดแล้วไหม ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า งวดแล้วที่ทำมามันผิดไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าผิดไปได้ห้างวด แสดงว่าเข้าไปยี่สิบงวดแล้ว ก็นี้เอาเลข เอาเลขเนี่ย เลขหลักหน่วยตัวเนี้ย บวกกัน เก้าบวกเก้าอ่ะ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดใช่ไหมอย่างนี้ เอาเก้ามา เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แล้วก็เอาเป็นเก้าไปจากเก้าเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งอย่างนี้ อันนี้เลขหก ก็ หกบวกหกเท่ากับ สิบสองมันก็จะได้เป็น สามสี่ห้าแบบนี้ เนี่ยนะการดู ก็ดู อันนี้เห็นไหม เลขเก้าเนี่ยมันก็ได้ เก้าศูนย์หนึ่ง มันก็เลขหนึ่งไงเนี่ยล่าง อันนี้ล่างล้วนๆเลยเนี่ย เนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งอ้อหนึ่งห้าเนี่ย สามสี่ห้าไม่เข้ามัน แล้วก็งวดนี้ สามสี่ห้าเหมือนกัน มันเข้าสี่ตัวนี้อ่ะผมวงผิดไปเนี่ย เนี่ยเข้าสี่เนี่ย ผมดูผิดนะเข้าสี่อยู่ แล้วก็อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง ก็มาเข้าศูนย์เนี่ยศูนย์แปดเนี่ย หนึ่งสองสามก็คือเข้าหนึ่งสี่ เจ็ดแปดเก้าเข้าเนี่ยแปดเนี่ย สามสี่ห้าเข้าสี่ เก้าศูนย์หนึ่งคือเก้า เข้าเก้าตัวนี้ สามสี่ห้า อันนี้ไม่เข้าหลุดไป แล้วอันนี้ ห้าหกเจ็ดก็คือเข้าเลขห้าตัวนี้ นี่ห้าหกเจ็ดก็เข้าเจ็ดตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าก็เข้าเก้าตัวนี้ ห้าหกเจ็ดเข้าเจ็ดตัวนี้ สามสี่ห้าเข้าห้าตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง คือเข้าเก้าเก้าตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าคือเข้าศูนย์เก้าตัวนี้ ห้าหกเจ็ดอันนี้ผิดไปนะนี่มันขึ้นบนนะ แล้วก็มาตัวนี้ ห้าหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งหกเข้าหนึ่งหกตัวนี้ หนึ่งสองสามเข้าหกสองตัวนี้ หนึ่งสองสามเข้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะเข้าเจ็ด แล้วก็อันนี้ ห้าหกเจ็ดเข้าหกตัวนี้ อันนี้ห้าหกเจ็ดก็คือผิดมันมาขึ้นบนนะสี่หกข้างบนเนี่ย แล้วก็อันนี้สามสี่ห้าเนี่ยเข้าสามตัวนี้ แล้วก็งวดที่จะถึงเนี่ยแหละสามสี่ห้าเหมือนกันนะเนี่ย สามสี่ห้าก็ เอามาแยก เป็นชุดบนก็คือเนี่ยเลขเด่นของมันก็คือ เอออันนี้เป็นชุดล่างหรอก เนี่ยชุดชุดล่างนะมันออกล่างอย่างเดียวเลยนะ ล่างก็คือตัวนี้ไง สามสี่ห้า ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องไปจับคู่ตัวไหนไงก็ แล้วแต่ใครชอบนะระหว่างเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์หนึ่งสองอันนี้ เนี่ยเจ็ดแปดเก้าถ้าใครชอบเจ็ดแปดเก้าก็คือเลือกนะแถวๆนี้แหละอยู่แถวนี้นะเนี่ย ถ้าใครชอบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองก็คืออยู่แถวนี้ นี่อยู่แถวๆนี้เลือกเอาเลย อันนี้ล่างอย่างเดียวเลยนะเนี่ย บน บนก็เลขเด่นที่ผมคิดมาก็ได้ก็มันคือคือหกเจ็ดแปดตัวนี้ไง แล้วก็มาจับคู่ข้างบนเหมือนกันแหละเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเราก็เลยเอามาหมดเลยนะ ระหว่างเนี่ยนะศูนย์หนึ่งสองสามกับสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าอันเนี้ย ชอบจะชอบฝั่งไหนแต่ว่าผมเลือกให้ชุดเลขเจ็ดนี่ไง ก็ลองเล็งต่ำๆก็ได้นะช่วงเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเนี่ย เนี่ยชุดนี้ ลองเล็งต่ำๆดูก็ได้ นี่ แต่ใครจะชอบข้างหลังนี่ก็เอาไปนะ อันนี้ ก็วิธีการหาเลขเด่น บนตัวเนี้ย มันก็ง่ายๆเหมือนกันแหละเราเอาแค่หลัก หลักแสน เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมข้างบนเนี่ย หลักแสนรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เอามาเนี่ยมันก็ สี่แล้วก็มันก็จะเป็น เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ แล้วก็ลองไปทำดูนะ เอาหลักแสนเนาะก็คือสี่ใช่ไหม สี่มันก็จะได้เท่ากับสามสี่ห้านะลดแต้ม ลดมาหนึ่งแต้มเดินหน้าหนึ่งแต้มไง อันนี้หก หกก็ลดมาก็คือห้าหกเจ็ด ตัวนี้ก็ทำมายาวๆแบบนี้แหละเหมือนเหมือนกันกับตัว ทำ เนี่ยไล่ลงมาได้ผมก็ทำไล่ลงมาก็มีผิด ก็ประมาณจะเท่ากันกับล่างนี่แหละก็มีเข้ามีหลุดนี่แหละ อันนี้ในบนอย่างเดียวนะใช้หลักแสนนะ มันจะออกบนอย่างเดียวเหมือนกันกับเนี่ยล่างนี่แหละ ของงวดนี้นี่ มันเป็นเนี่ยเลขเจ็ดใช่ไหม เลขเจ็ดก็จะเป็น นี่ไงหกเจ็ด แปดเนี่ยงวดเนี่ย หกเจ็ดแปด นี่ไงข้างบนเนี่ยไงหกเจ็ดแปดเนี่ยผม จับคู่ให้แล้วไง อยู่ในนี้ล่ะข้างบน หกเจ็ดแปด ก็ให้ทุกคนดูแค่นี้แหละลองให้รู้ว่าเลขเด่นอยู่ที่นี้เพราะมันจะมาหนึ่งอยู่หนึ่งตัวเนี่ยสามตัวนี้ อันนี้สามสี่ห้าก็มาอยู่หนึ่งตัวนี่แหละ ก็ให้ทุกคนลองตัดสินใจเลือกเอาเองนะ นี่ ชุดขบนนี่ แยกให้เราชุดบนชุดล่าง ก็เอาเอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยว ก็เจอกันเลยงวดหน้าแล้ว เดี๋ยวก็แคปไว้ใครอยากแคปแคปไว้เลย